อ่ะนักเรียนครับ จากที่แบบฝึกหัดที่ครูได้ให้นักเรียนทำไปเนาะตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ วันนี้ก็คือ อ่ะจะมาอธิบายเอาแบบสั้นๆเนาะ ให้เข้าใจแบบกระชับกระชับนะครับ คือการหาค่า pH เนี่ย pH อันดับแรก pH มันมาจากไอ้ H เนี่ย P แล้วก็ H เนี่ย นะครับ H มันมาจาก นะครับไอ้ H มันมาจาก H 3O บวกนะครับ ก็คือไฮโดรเนียมไอออนนั่นเองนะครับ มันจะมี 2 ตัว pH กับ pOH นะครับ ส่วนไอ้ POH เนี่ย OH มันมาจาก OH ลบนั่นแหละนะครับ ฉะนั้นเนี่ย สรุปสั้นๆก็คือไอ้ pH เนี่ย นะครับ มันเป็นสูตรเนาะ มันหาได้จากค่า log นะครับ สรุปแล้วก็คือ pH เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ log นะครับ ลบ log นะครับ ลบ มีลบด้วยนะครับ ลบ log ความเข้มข้นของ H3O บวก นะครับ แค่นี้เอง ไม่ได้มีอะไร นะครับ ทีนี้เนี่ย อ่ะ เราก็แค่แทนค่า log ค่า log เมื่อวานนี้ครู ให้ไปแล้วเนาะว่า log มันหายังไงนะครับ log เนี่ย เวลาความเข้มข้นเนี้ยนะครับ เราจะต้องทำเป็นเลขยกกำลัง นะครับ เป็นเลขยกกำลังก่อนเนาะอย่างเช่น 0.3 เนี่ย อย่างเช่นถ้า 0.3 ก็ควรจะทำให้มันเป็น 3 คูณ 10 ยกกำลังลบ 1 อย่างเงี้ย นะครับ แล้วเราก็ค่อย แทนค่า log เข้าไป จริงๆ เรื่องการแก้สมการเป็น ค่า log เนี่ย มันเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์อยู่แล้วนะ ครูคงไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะมั้ง เนาะ บางคนอาจจะ take ค่า log ไม่เป็นหรือเปล่านะครับ ลองไปดูนะครับ ในคลิปวิดีโอเขาก็มีอธิบายไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ครูคงไม่ต้องอธิบายย้ำๆหลายรอบเนาะ มีแค่นี้สูตรมีแค่นี้ ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันเป็นเบส อันนี้ในกรณีที่มันเป็นกรด เราก็สามารถหาค่า pH จากกรดได้ เพราะมันเป็น H3O บวกอยู่แล้ว แต่ถ้ามันเป็นเบส เนาะ ถ้ามันเป็นเบส เขาก็จะ ใช้มันก็จะมี 2 วิธีใช้เป็น pOH ก็ได้หรือ pH แต่ส่วนใหญ่เขาจะถามว่า pH สมมุติว่าสารละลายเบสเนี่ยมี pH เท่าไหร่นะครับ อย่างแบบฝึกหัดล่าสุดที่ครูส่งไปเนี่ยข้อ2เงี้ยสารละลายโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นี่เป็นเบส นะครับ ถามว่า pH 9 อย่างเงี้ย จะมีไฮดรอกไซด์ไอออนเท่าไหร่ ซึ่ง pH เนี่ยมันเป็นไฮโดรเนียมไอออนเนาะ มันเป็นความข้นของไฮโดรเนียมไอออน ฉะนั้นเนี่ย เราก็หาได้จากค่า Kw นั่นเอง ค่า Kw เนาะ ไม่รู้ยังจำได้หรือเปล่า Kw นะครับ Kw เท่ากับความเข้มข้นของ H3O บวก นะครับ แล้วก็บวกความเข้มข้นคูณกับความเข้มข้นนะครับของ OH ลบแบบเนี้ย นะครับ เราก็ถ้าเราอยากรู้ OH เท่าไหร่แล้วก็แค่เอา OH ความข้นของ OH ลบนะครับ เท่ากับค่า Kw หารด้วยความข้นของ H3O บวก แค่นั้นเองนะครับ โจทย์มีแค่นี้ หาแค่นี้แล้วก็ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของสมมุติว่าโจทย์เขาให้ค่า pH มา อย่างเช่นเนี่ยข้อ2เนี่ยให้ pH มา 9 ใช่ไหมpH 9 pH 9 นะครับ จริงๆถ้าเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือ มันก็เหมือนการย้อนกลับนั่นแหละครับ ถ้า pH 9 ใช่ไหม pH เท่ากับลบ log บางคนก็อาจจะหาแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราย้อนกลับนะ pH 9 แสดงว่า pH กับ 9 แสดงว่าเท่ากับลบ log ตรงนี้นะครับ ลบ log ความเข้มข้นจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ความเข้มข้นจะเป็นเท่าไหร่ตรงเนี้ย เหมือนเราย้อน เหมือนเรากำลังย้อนกลับนะครับแต่วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือมันจะมีตารางนะครับ มันจะมีตารางอันนี้นะครับ ตารางค่า pH นะครับ สารละลายเนี่ยครับ มันจะมีค่าเป็นตรงนี้นะครับ เป็นตารางตัวนี้นะครับเดี๋ยวครูจะเพิ่มให้ดูให้แล้วกันนะครับ มันจะมีแบบเนี้ยนะครับ เป็นตารางอย่างนี้มานะครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดเลยก็คือจำให้ได้เทคนิคการจำนะครับ ถ้า pH เป็น0นะครับ ก็จะเท่ากับ1คูณ10ยกกำลัง0นะครับ ไฮโดรเนียมไอออนเนาะ เนี่ย เอาที่ค่า pH นะครับ pH 0 ก็เท่ากับ1คูณ10ยกกำลัง0 ถ้า pH เป็น1 ก็จะเป็น1คูณ10ยกกำลังเนี่ย ตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้า pH 9 อย่าง pH 9 ก็จะเป็นมีค่าเท่ากับ1คูณ10ยกกำลังลบ9นั่นเอง ความเข้มข้นนะครับ ส่วนไฮโดรเนียมไอออน ส่วนไฮดรอกไซด์ไอออนก็จะเป็น1คูณ10ยกกำลังลบ5ก็สังเกตดูนะครับว่ามันจะสลับกันเนาะ ถ้าเกิดลบ9ส่วนที่เหลือนะครับ ก็คือรวมกันต้องได้เป็นลบ14นั่นเอง เทคนิคง่ายๆนะครับ ก็คือน้ำเนาะ Kw จะมีค่าเท่ากับ1คูณ10 1.0คูณ10ยกกำลังลบ14นั่นเอง ก็คือรวมกันต้องได้ลบ14นั่นแหละนะครับ ถ้ามี OH ถ้ามีไฮดรอกไซด์เอ้ยไม่ใช่ถ้ามีไฮโดรเนียมไอออน-9ใช่ไหมที่เหลือก็ต้องเป็น-5อย่างเงี้ยรวมกันเป็น-14นะครับเทคนิคเนาะมีแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรยากนะครับ ลองไป ทำดูเนาะ